สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับช่องของเราบ้านที่ดินหนึ่งร้อยแปด Channel นะครับ แล้วก็บนเว็บไซต์บ้านที่หนึ่งร้อยแปด ดอท คอม จะพาทุกท่านไปดูที่ดินบนเนินหุบเขานะครับ ติดเขานะครับที่สวยงามแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดแปดแปลงด้วยกันนะครับ ที่บอกเช่นนี้ก็เพราะว่าที่ดินของเรามีพื้นที่ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่นะครับแต่เราได้ทำการแบ่งขายหรือแบ่งแยกโฉนดเป็นทั้งหมดแปดแปลงนะครับ ไปตามถนนเส้นนี้เลยนะครับตามผมมานะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบนะฮะก็ อยู่ใกล้ธรรมชาติอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าที่ของเราอยู่บนเขานะฮะอยู่บนเนินนะครับหุบเขาเลยนะครับสวยงามนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะ นี่ถนนเส้นนี้นะครับนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ไปฝั่งนี้คือไปฝั่งทางทิศตะวันตกนะฮะ ก็จะไป โรงเรียนนายร้อยจปรนะครับระยะทางประมาณสามกิโลนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เส้นที่ผมมาพาคุณผู้ชมมาสักครู่นี้นะฮะมาอันนี้ไปฝั่งเขาทุเรียนนะครับหรือเส้นนครนายก วังลีรีสอร์ทนะครับก็ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ที่ของเราติดถนนดำนะฮะแล้วก็ติดเขาข้างหลังติดเขานะฮะหุบเขาสวยงามนะครับครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพมุมสูงนะครับนี่เลยครับ สวยงามนะครับ ที่แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่นะครับ แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอยู่ในหุบเขา สวยงามนะครับรายล้อมด้วยขุนเขา เรียกได้ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่กับธรรมชาติที่ ท่านที่ชื่นชอบใน ที่ดินที่ รายล้อมด้วยหุบเขานะครับอยู่ใกล้ภูเขาอยู่ใกล้ ธรรมชาตินะครับต้องแปลงนี้เลยฮะ เนื้อที่ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่แต่เราแปลงแต่เราแบ่งขายให้นะครับมีทั้งหมดแปดแปลงนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ จะให้คุณผู้ชมดูลายล้อมแปลงที่ดินของเรานะฮะมี สภาพแวดล้อมยังไงนะครับ บรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงนะครับแล้วก็อยู่ใกล้หุบเขายังไงแล้วก็สภาพ พื้นที่ตรงนี้นะครับ สภาพใกล้เคียงเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะให้คุณผู้ชมได้ง่ายในการตัดสินใจนะครับในการซื้อนะครับ คุณผู้ชมดูนี่ฮะแปลงที่ดินของเรานะครับจากฝั่งนู้นนะครับที่ติดเขา ข้างหลังติดเขานะครับข้างหน้าติดถนนดำนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะถนนดำถนนสองเลนนะครับ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะครับถ้าไปฝั่งซ้ายนั่นก็คือไปทางจปรนะครับไปฝั่งขวานั้นก็คือ ไปทางถนนเส้นสาย นครนายก วังลีรีสอร์ทนะครับระยะทางอยู่ประมาณสามกิโลเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมใกล้เคียงนะครับก็พื้นที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงใกล้เคียงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในธรรมชาติแบบนี้นะครับมาปลูกบ้านพักตากอากาศก็เยอะนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีโรงแรมรีสอร์ทก็มีนะฮะ ถ้า ท่านที่ชื่นชอบในธรรมชาติที่จะทำเป็นรีสอร์ทนะครับ ไว้เป็นโฮมสเตย์หรือทำเป็น โรงแรมรีสอร์ท กับธรรมชาติที่ใกล้หุบเขาแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ มาดูมาชมได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ถนนเส้นนี้นะครับ ถนน ถนนดีนะครับถนนลาดยางนะฮะแล้วก็อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็เป็นอบต.แถวนี้ก็อยู่ใกล้ๆอบต.เขาพระนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แต่ไกลนั้นก็คือพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะระยะทาง จากนครนายกมายังแปลงที่ดินของเราระยะทางอยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ออกมาทางเส้นบายพาสนะครับแล้วก็ เลี้ยวซ้ายออกมาเส้นวังลี นครนายกนะครับ ก็ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลมาถึงแปลงที่ดินเลยนะฮะ นี่ฮะสภาพแวดล้อมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ ถ้าจะให้ดีนะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในที่ดินลักษณะแบบนี้นะฮะ มาดูมาชมนะฮะนัดเวลามาดูมาชมแปลงที่ดินของเราได้เลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ที่ดินบน พื้นที่จริงนะครับเดี๋ยวจะพาเดินนะครับเดินชมดูนะครับที่ดินแต่ละแปลงนะครับก็นี่ฮะ พื้นที่บนเนินรายล้อม ด้วยขุนเขานะฮะก็ สนใจก็ไม่ควรพลาดนะครับที่ดินของเราอยู่ ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งก็จะมีเทือกเขาเล็กเขาน้อยเป็นแนวแถวยาวใกล้เขาใหญ่นะครับฝั่งจังหวัดนครนายกนะครับการเดินทางมายังแปลงที่ดินของเรานะครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายนะครับ ที่ดินของเราถ้า คือคือติดอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายนะครับ ความเจริญกำลังจะขยายออกมายังนอกตัวเมืองนะครับถ้าคุณผู้ชมเลือกหรือสนใจในที่ดิน รูปแบบนี้ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ นี่ฮะแปลงที่ดินนะครับผมจะพาคุณผู้ชมที่ดินแปลงแรกนะครับฝั่งซ้ายนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนี้ก็คือที่ดินแปลงแรกจะมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ แปลงแรกนี้สองไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวาฝั่งซ้ายนี้นะครับ สองไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวานะครับ ที่ดินของเราลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าที่ดินของเราเราขายให้ในราคา ไร่ละนะครับ ไร่ละ อ๋อขออภัยครับ ตารางวาละ สี่พัน นะครับตารางวาละ สี่พัน นะครับราคาไม่แพงเลยนะครับที่ดินแบบนี้รูปแบบนี้นะครับอยู่ใกล้หุบเขาอยู่บนเนินขุนเขาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่ดินของเรานะครับอยู่บนเนินฮะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าอยู่บนเนินจริงๆนะครับ แล้วก็แปลงที่สองนะครับ แปลงที่สองนี้มีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเจ็ดตารางวานะครับ ฮะ ก็ราคา ตารางวาละ สี่พัน นะครับซึ่งถ้าหนึ่งงาน เอ่อหนึ่งไร่หนึ่งงานยี่สิบเจ็ดตารางวาก็ตกอยู่ประมาณสองล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดแปลงแรกนะครับสองไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวาซึ่งติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนดำก็อยู่ตกประมาณสามล้านเศษๆนะครับ นี่ฮะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่สามกันนะครับคุณผู้ชม แปลงที่สามนี้มีพื้นที่ทั้งหมดสามงานนะครับ พื้นที่ทั้งหมดสามงานสามงานเป๊ะเลยนะฮะ สามงานก็คือจะติด ขุนเขามากกว่านะครับ คืออยู่ข้างในสุดเลยนะฮะ แปลงที่สามซ้ายมือนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมดสามงานก็ราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านเศษๆนะครับหนึ่งล้านต้นๆนะครับประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแค่นั้นเองนะครับ สามงานซึ่ง ถ้าปลูกบ้านนี่เรียกได้ว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับมองเห็นวิว ลายล้อมด้วยขุนเขานะฮะมองเห็นวิวแต่ไกลเลยนะฮะ สวยงามแล้วก็ตรงถนนที่ผมพาคุณผู้ชมเดินอยู่นี้นะครับก็เป็นถนนตรงกลางนะฮะ มีถนนเรามีถนนให้ตรงกลางนะครับ ก็เป็นถนนหน้ากว้างอยู่ประมาณหกเมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าถนน ตรงกลาง มีพร้อมให้นะครับจัดสรรให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ คุณผู้ชมครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็คือแปลงขวามือนะฮะถ้าแปลงขวามือนี่ก็พื้นที่สามงานเช่นเดียวกันนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน ประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองประมาณนี้นะฮะ ครับผม เนี่ยฝั่งซ้ายนี้นะครับก็คือแปลงอีกแปลงที่สี่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ฮะผมให้ดูใน รูปแปลงที่ดินนี่ฮะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับ ครับถัดไปนะครับแปลงที่ห้านะครับถัดไปนะครับถัดจากแปลงที่สี่ก็จะเป็นแปลงที่ห้านะครับ แปลงที่ห้านี้มีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานก็หนึ่งไร่หนึ่งงานก็อยู่ที่ประมาณสองล้านนะครับ ก็คุณผู้ชมก็สนใจในที่ดินรูปแบบนี้นะครับ อ่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะครับ ก็ที่ดินไม่ต้องถมแล้วนะฮะสามารถ ทำรั้วนะครับรั้วสมัยนี้นะครับยิ่งถ้าเป็นรั้วสมัยนี้ก็เป็นรั้วที่แบบรั้วคอนกรีตนะครับก็ทำได้ง่ายสร้างได้ง่ายนะครับ ก็ ไม่ต้องถมดินแล้วนะฮะพื้นที่ที่ดินสวยงามแล้วนะครับ ก็เรา ทำเป็นที่จัดสรรให้แล้วก็มีถนนให้พร้อมนะครับ ก็นี่ฮะเลขโฉนดของเรานะครับแปลงที่ห้านะครับ ถัดไปแปลงที่ห้านี้นะครับแปลงที่ห้า หนึ่งไร่หนึ่งงานต่อไปแปลงที่หกนะครับ ถ้าแปลงที่หกนี่มีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับอีกเก้าสิบเจ็ดตารางวานะครับ ก็อยู่เกือบสองล้านนะครับราคานะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับที่ดินของจังหวัดนครนายกนี่เรียกได้ว่า เดี๋ยวนี้นี่ราคานี่ค่อนข้างที่จะ มีราคา ถ้าที่ที่บนเขานะครับคุณผู้ชมถ้าที่บนเขากับที่ติดแม่น้ำนี่ราคาคนละเรื่องเลยนะครับถ้าที่ติดแม่น้ำนี่โอ้โห ถ้าแถวทางน้ำตก สาริกานางรองนี่ฮะแถวถ้าติดที่ติดแม่น้ำนี้ตกอยู่ประมาณนะครับ ไร่ละนะครับไร่อยู่ประมาณสามล้านอัพนะครับสามล้านห้าขึ้นนะฮะ ก็ทุกวันนี้ก็คงจะหายากแล้วล่ะครับ แต่ว่าที่ ท่านคุณผู้ชมดูผมพาคุณผู้ชมดูนี้คือที่ติดเขานะครับถ้าท่านที่ชื่นชอบในที่ดินที่ เป็นเขาขุนเขานะฮะ อยู่กับธรรมชาติรายล้อมด้วยขุนเขา แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดนครนายกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เรียกได้ว่าถ้ามาอยู่นครนายกนะครับพื้นที่จังหวัดนครนายกมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับโดยประมาณ ก็ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตรนะครับหรือก็ประมาณหนึ่ง ล้านสามแสนกว่าไร่นะฮะ แล้วก็จังหวัดนครนายกมีทั้งหมดสี่อำเภอนะครับห่างจากกรุงเทพประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ และก็มีพื้นที่ที่ดิน ห่างจากตัวเมือง ของที่ดินของเราห่างจากตัวเมืองแค่เจ็ดกิโลเมตรนะครับทิศตะวันออกจะไปทาง ถนนเส้นเขาทุเรียนนครนายกระยะทางสามกิโลนะครับส่วนไปทางทิศตะวันตกก็ไปโรงเรียนนายร้อยจปรก็ ประมาณสามกิโลนะครับต่อไปเนี่ยฮะฝั่งซ้ายคุณผู้ชมนี้นะครับ จะให้ดูแปลงที่หกนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับเก้าสิบเอ็ดตารางวานะครับนี่ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะฮะ แปลงที่หกนี้นะฮะหนึ่งไร่เก้าสิบเอ็ดตารางวาค่าคิดเป็นเงินก็อยู่ตกประมาณเกือบสองล้านนะครับ หนึ่งล้านเศษๆนะครับ ปลายๆนะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านเก้านะครับประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็แปลงถัดไปคือแปลงที่เจ็ดนะครับแปลงที่เจ็ดนี่อยู่หนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานยี่สิบตารางวานะครับ ตกอยู่ประมาณสองล้านเศษๆนะครับสองล้านประมาณสองล้านแปดหมื่นนะฮะประมาณนั้นนะฮะ ก็ราคาไม่แพงเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจชอบชื่นชอบในที่ดินรูปแบบนี้นะครับมาซื้อมาจับจองได้เลยนะครับก่อนที่จะหมดนะฮะครับที่ดินแปลงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมมีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานนะครับหรือห้าร้อยตารางวานะครับก็ ก็คิดเป็นราคาอยู่ประมาณสองล้านพอดีนะครับคุณผู้ชมแปลงสุดท้ายนะครับได้เปรียบหน่อยเพราะว่าอยู่ติดถนนดำนะครับติดถนนใหญ่นะฮะ แล้วก็เป็นที่ดินสวยงามหน้ากว้างนะครับพอสมควรแล้วครับอยู่หน้ากว้างอยู่ประมาณเดี๋ยวนะครับอยู่ประมาณเกือบร้อยเมตรนะฮะ ครับคุณผู้ชมครับที่ดินทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมได้ดูได้ชมมาตั้งแต่ต้นนะครับก็ฝาก คุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับถ้าสนใจก็รีบมาซื้อมาจับจองได้เลยนะครับที่ดินของเรามีน้อยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับมีเราแบ่งล็อกให้คุณผู้ชมน้ำไฟพร้อมนะฮะ เรียกได้ว่ามีถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ ก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ สภาพแวดล้อมที่ดีนะครับอยู่บ้านอยู่ในทำเลที่สวยงามนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ สนใจก็อย่ารอช้านะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับโชคดีมีมันนี่ใช้สุขกายสุขใจร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม